ไงเด็กๆจ๋าวันนี้ปั่นจักรยานกันเหรอคะลูก
ค่ะ
เออคนละคันคนละคันน่ารักจังเลยโอ้วันนี้ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันนะลูกนะ บายบายพี่สมัย ปั่นปั่นปั่นนักปั่นนักปั่น นักปั่นจักรยานน้องอัญญาออกกำลังกายปั่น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 จ้า นักปั่นฟันน้ำนมมาแล้วจ้ายู ยูฮู ยูฮู ยูฮูนักปั่นฟันน้ำนมจ้า โอ้ฉิวเลย ฉิวเลยยูฮู เด็กหญิงมนรดามณีวอด พี่สมัย สมัยสมัย สมัยสมัย เออ ครับ มาแล้วน้องอัญญามาแล้ว จ้า จ้า ครับ
ไปค่ะแม่ค่ะเดี๋ยวมีตีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะท่านกำลังออกฉากใหม่ <laughs> จ้า ทุจ้า ทุจ้า bye bye โอ้ไม่ยอมสวมหมวกเลย หัวเหม่ง หัวเหม่งจ้า ทุจ้า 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 น้องอัญชัน น้องอัญชัน อัญชัน อัญชัน น้องชัน ดูสาวน้อยนะ สาวน้อยอยู่นั่นนะฮะสาวน้อย สาวน้อย สาวน้อย เอออืออืออือสิทักสาวน้อยนะ เอออืออืออือ เออพี่ย่ามาอยู่ข้างๆน้องก็ได้แล้วลูก มาแล้วมาแล้ว ครับ นักปั่นฟันน้ำนมมาแล้วจ้า นักปั่นมาแล้วจ้า จ้า
ตาตามาตับตามาค่ะ
จ้า ปั่นและถีบกับสมาร์ทสมายค่ะ เออเออเออ อ่าอ่า อ่า ดึง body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  ทูจ้าทูจ้า bye bye จ้า ทูจ้าทูจ้า bye bye จ้า ทูจ้าทูจ้า bye bye จ้า
วันนี้หนูมาปั่นรถจักรยานจับตะมาจับตะไม้ค่ะ
ค่ะ
ไปหาแม่ค่ะ
หนูชอบไหมคะ เดี๋ยวคุยกันลูกมานี่ก่อนคุยกันก่อน ปั่นทีมชาติมาแล้ว มาพี่อัญญาจอดตรงนี้เลยลูก เนี่ยข้างๆน้องนี่กะ ข้างๆน้องนี่ลูก ใกล้ๆน้องเลย ใกล้ๆน้องหน่อยลูก เดี๋ยวย่าถอยก่อนนะ พี่อัญญาสนุกไหมคะ ปั่นจักรยานวันนี้ลูก
สนุก
ค่ะ สนุกค่ะ ปั่นกับใครบ้างนะคะ
มาจับจะมาจับพี่ตะไม้
กับพี่สมาร์ทกับพี่สมายได้ออกกำลังกายนะลูกเนาะดีไหม สนุกมีความสุขกันนะคะ เสือน้อยสาวน้อยนะสาวน้อย
สาวน้อย
สาวน้อยมาเข้ากล้องแล้วเสือน้อยมีไหนไม่รู้นะ ยูยูจ้า ยูจ้า จ้า จ้า
พี่กินมันนะคะพี่จีวรค่ะ
โอ้เด็กหญิงมนลดามณีวรค่ะ เก่งมากลูก